สวัสดีครับ Toyota Corolla Altis 1.8 ตัว E นะครับเข้ามาใหม่ตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินสภาพสวยโฉม minor change ปี 18 ด้วยและที่สำคัญนะครับใครหารถใช้งานสักคันประหยัดน้ำมันนะครับสภาพสวยๆดีๆนะครับแนะนำเลยว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับรถสวยราคาดีตรงปกนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับผมบอกเลยได้ตัว 1.8 นะครับไม่ใช่ 1.6 นี่ตัวเครื่อง 1.8 เลยนะครับตัว E นะครับปี 18 และเลขไมล์แค่แสนต้นๆนะครับเลขไมล์แค่แสนต้นๆเท่านั้นนะครับสภาพสวยสภาพเดิมเงางามนะครับเรียกว่าสวยใสไร้ที่ติเลยนะครับ รถที่อึดถึกทนนะครับเครื่องทนๆแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับตัวนี้เป็นโฉม minor change ด้วยนะครับโฉม minor change นะครับและได้ตัวที่เรียกว่าในเรื่องของสมรรถนะความปลอดภัยนะครับเพิ่มขึ้นมาเรียกว่าหลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบเบรก ABS นะครับแอร์แบ็กต่างๆนะครับ บอกเลยว่าคุ้มนะครับบอกเลยว่าคุ้มที่เห็นตรงนี้นะ 1.6 หมดเลยนะครับแต่ตรงนี้ได้ 1.8 เรียกว่าตัวพิเศษนะครับหายากใครหาอยู่นะครับ add ไลน์มาทักมาหาเป้ได้เลยเบอร์ 0947894848 นะครับไฟหน้า multi-reflector นะครับสภาพสวยสภาพใสแบบนี้นะครับเงาๆนะครับแล้วก็ตัวกระจังหน้าจะเป็นโครเมียม 2 ชั้นนะครับมีไฟ daytime ให้ครบๆนะครับทะเบียน 4671 นะครับสภาพสวยสภาพเดิมเงางามเลยแบบนี้นะครับคุ้มมากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับผมบอกก่อนเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับ ตรวจให้หมดแล้วเช็คละเอียดแล้วมากกว่า 200 รายการนะครับสภาพเดิมนะครับแม็ก two-tone สีเทาดำปัดเงาแม็กขอบ 16 นะครับยางขนาด 205/65 นะครับยางตรงนี้เป็นตัวที่เรียกว่าได้ในเรื่องของการเก็บเสียงดีขึ้น แล้วก็ได้ยางปีใหม่ด้วยนะครับเพิ่งเปลี่ยนยางมานะครับยางใหม่สี่เส้นของยางปี 24 เลยนะครับนี่ยางปี 24 สัปดาห์ที่ 15 นะครับเปลี่ยนมาประมาณรถต้นปีประมาณเดือนเมษายนนะครับก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับคุ้มมากแค่ยางก็ประหยัดไปเยอะแล้วนะครับเป็นหมื่นแล้วนะครับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับสีบรอนซ์เงินเป็นโทนเดียวกับรถนะครับปรับไฟเลี้ยวได้นะครับไอ้ไฟเลี้ยวเนี่ยมีในตัวให้แล้วก็กระจกเนี่ยปรับได้นะครับ กระจกปรับได้ทั้ง4ทิศทางตรงนี้นะครับนี่สภาพสวยเลยนะครับ ด้านในนะดีไซน์เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับสภาพสวยสภาพเดิมเงางามนะครับเบาะหนังเรียบหรูนะครับดูแพงนะครับแบบนี้ และมีตัวสปอร์ตให้ด้วยนะโหมดสปอร์ตก็มีให้ครบๆเกียร์ CVT Auto นะครับ เบรกมือ manual แล้วก็ไมล์แค่แสนเดียวนะครับกระจกไฟฟ้าสภาพสวยสภาพเดิมนะครับโครงสร้างรถก็เดิมๆเช่นกันนะครับนี่ เป็นอาร์โครงสร้างนะครับสภาพเดิมนะครับสภาพเดิมเลยนะครับ สภาพเดิมนะครับ เสาบีก็โครงสร้างเดิมเช่นกันนะครับนี่สภาพเดิมนะครับสภาพเดิม นะครับ ฟิล์มติดมาแล้วนะครับฟิล์มติดมาแล้วนะครับ ฟิล์มติดมาแล้วนะครับรอบคันนะครับ คันนี้บอกเลยว่าคุ้มนะครับเบาะด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเรียกว่าได้รถที่สีไม่เหมือนใครนะครับปกติจะเป็นสีเบจแต่คันนี้ด้วยความที่เป็น 1.8 ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพสวยเนียบเลยนะครับนี่ layer เท่ากันทั้งหมดโครงสร้างสวยโครงสร้างเดิมไม่ open arch เห็นไหมครับเดิมนะครับเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์ถอยให้2จุดนะครับติดมาแล้วครบๆแบบนี้นะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้2จุดเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวพาดูนะครับฝาท้ายนะครับว่าเดิมไหมนะครับเดี๋ยวพาดูนะครับอัลติสนะครับเป็นรถที่นะครับบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันนะครับเครื่องอึดถึกทนนะครับศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับศูนย์บริการทั่วประเทศเลยนะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับแต่คงจะเข็บเพชรนะเห็นไหมครับสภาพเดิมสภาพสวยนะครับนี่เดิมๆสวยๆนะครับหัวน็อตเดิมนะครับสภาพเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ ไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับ สภาพเดิมนะครับนี่ซีลเดิมนะครับตะเข็บต่างๆเดิมนะครับ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับตัวถังต่างๆสภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิมเลย นะครับ สวยเดิมเงางามนะครับสวยเดิมเงางามแบบนี้นะครับยางอะไหล่ไม่แรงขึ้นมืออยู่ครบรถสภาพเดิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีจมน้ำนะครับด้านท้ายนะครับตัวถังเดิมเห็นไหมครับ ได้รถเดิมนะครับ 1,800 ซีซีนะครับเรียกว่าไม่เหมือนใครนะครับมีคันเดียวเท่านั้นนะครับที่เหลือนะครับตัวอื่นจะเป็น 1,600 ตัวนี้คือ 1,800 นะครับ อัตราต้นแรงดีกว่านะครับเชื้อเพลิงเบนซินเติมทางซ้ายนะครับ ประตูเปิดมานะครับดูเลยโครงสร้างนะครับสภาพเดิมนะครับนี่สภาพเดิม นะครับ สภาพเดิมนะครับ ด้านในเปิดมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับแอร์แบ็กก็มีให้ครบๆนะครับคอนโซลสีดำ FM AM มีให้นะครับเบาะหนังนะครับเบาะหนังคือสภาพเนี่ยจับดูนุ่มมากนะครับเบาะนุ่มนะครับนั่งเบาะหนังนั่งนุ่มแบบนี้นะครับ แล้วก็ผลิตนะครับเดือนสิงหานะครับปี 18 โครงสร้างเดิมๆเห็นไหมครับเดิมๆสภาพเดิมนะครับประตูไม่มีขยับสักตัวนะครับคุ้มนะครับบอกเลยว่าคุ้มนะครับคราวนี้เดี๋ยวพาไปดูเลขไมล์แล้วก็เดี๋ยวดูหน้าเครื่องกันว่าคันหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกัน คันนี้นะครับจอเป็นเรืองแสงแบบออริตอนนะครับเรืองแสงสีน้ำเงินนะครับไมล์แสนเดียวนะครับไมล์แสนเดียวนะครับ สภาพสวยสภาพเดิม FM นะครับ AM มีให้ครบๆนะครับ AUX USB นะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยตัวนี้ปรับอนาล็อกได้ถึง4ระดับนะครับ คอนโซลนะครับเป็นบุนุ่มนะครับเป็นบุนุ่มนะครับ สภาพสวยสภาพเดิมนะครับ เกียร์เป็น Single Shift นะครับแบบออโต้ manual ก็ได้นะครับโหมดสปอร์ตมีให้ครบนะครับ คันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมนะครับสวยเดิมนะครับ ไฟไลท์ใช้งานได้ปกติระบบไฟทุกอย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับมาบางแดดเรียกว่าให้มาครบเครื่องนะครับ ดีนะครับบอกเลยว่าโอเคนะครับสภาพนี้โอเคเลย นะครับ กระจกก็ปรับไฟฟ้าได้พับได้นะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ คราวนี้จะพาไปดูนะครับห้องเครื่องกันดูเป็นยังไง นะครับ สภาพสวยสภาพเดิม ฝากระโปรงเปิดมานะฝากระโปรงเดิมนะครับสติกเกอร์ต่างอยู่ครบๆแบบนี้นะครับเมนูเป็นอาร์นะครับสวยเดิมนะครับ เป็นอาร์คเดิมของน้องน็อตเดิมนะครับแก้มก็เดิมเช่นกันนะครับสภาพสวยเดิมเลยนะครับ ขอบต่างๆเดิมนะครับ 3L 3R อยู่ครบนะครับ 3L 3R อยู่ครบนะครับคันนุ่งคันหน้าต่างๆสภาพเดิมนะครับนี่ 3R นะครับอยู่ครบนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมไม่แกะไม่ไขไม่ขยับนะครับตาปงตาปั๊มเดิมทั้งหมดนะครับตัวเครื่องเป็น Dual VVTi ด้วยนะครับคันนี้ราคาแค่ 419,000 นะครับ 419,000 นะครับสภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้เลยนะครับได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับแกะให้หมดทุกจุดแบบละเอียดแบบนี้แล้วนะครับย้ำเลยนะครับว่าห้ามพลาดเด็ดขาดสนใจคันนี้โทรมาที่เบอร์ 0947894848 ผ่อนอยู่ให้ 7,200 บาทตลอดสัญญานะครับ แอดไลน์มาทักมาหาเป้เลยรับประกันเลยว่าคันนี้ปี 18 1.8 ตัว E นะครับสวยจริงรับประกันว่าตรงปกรถโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาทักมาหาเป้นะครับอัลติสต้องที่นี่เท่านั้น 1.8 ตัวพิเศษเหลือแค่คันเดียวแล้วห้ามพลาดเด็ดขาดครับ